ศักดิ์จึกสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุคนมื้อนี้มาเก็บหมาก หมากอินทผลัมถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวครับ หมากสวยๆหมากกระโดนกระโดน หมากใหญ่ๆครับพุ่น เตรียม รถขึ้นครับหมู่คือบ้านเฮาบันไดคือกันนี่สูงมันเบิ่งครับ สิบกว่าเมตร พุ่นครับสั้นเอา ใช้ระบบสั้น
นี่แหละหวานแบบธรรมชาติ
อืม บ้านเฮาก็สิบ่ได้ดอกเนาะหมากสุกมันฝนหลายเนาะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเป็นลม
ต่างกันอยู่เด้ เนื้อมันก็สิแน่นกว่ากันเด้
บอกให้พี่มอนเราเสนอโปรเจกต์ไปแล้ว
เฮ็ดหยังอ่ะตัดทิ่มบ่
ทำลา ออกไปนอก เอาเสริม
ความหนาแน่นของน้ำตาลมันก็ต่างกันเด้
อืม
กินเข้าไปเนี่ยของขึ้นได้อยู่นี่
<laughs>
เวลากินให้กิน
สรรพคุณคักกว่าบ้านเฮาหมดตัวนี้ <laughs>
ตายไปได้ยังวะ ลาตำแต่ดากกันไม่เห็น
เกสรตัวผู้ทีซ้ำแล้ว
เฮ้ยมีจิตดอกโลดเจีย
แต่ก็ว่าไปทั่วเขาเอาลามาทดลองมีแต่ลาผู้ครับ ผู้ตัว
เอาละ
แข็งกุโรกิริดีล่าก็ได้
ผัดลำครับ ยื่นลงไปลากินนี่ นี่ละของดี เขาถึงปลูกเยอะครับประเทศก็ว่าไปตัว
เออ
ลาหำลาออกมามึงนะครับนี่ เขาทดสอบผ่านแล้วครับผมว่า ไฮโดรลิกมันยื่นออกมาจากลาน ออกมา
เป็นลม
ที่เอาลาปลูกมาทดลองที่
เรียบเพิ่นสางออก
ว่า
มันหลายว่าซั่น
นำกันเป็นอันนั้นเบิดละ ดาบเปื่อย
โอ้ยมีดมาเว้นแต่เขาแท้ ขาวซื่อเหลี่ยมไม่ซื่อตัวนี้
อืม
เขาสิให้ตัดของเขาออก
ตัดทิ้งหมดเลย
พี่น้องป้องไปฮู้ว่านี่เขาเอาลามาไว้เฮ็ดหยังผมสิบอกสาเหตุเด้อว่าไปตัว มันเบิ่งมันไปแล้วมันเป็น
สั่นลงโกกก
เวลามันโทรหามก็ไปทายมันก็ได้
อืม
นี่แหละครับสาเหตุลากินพะลำรุนนี่
พุ่น
หญ้าบ่มีกินเลยพี่น้องเอ้ยก็บ้าไปด้วย
หากินของแห้งอย่างเดียวเนาะ
เออ
เรื่องง่วยหันออกมาออกของมาหญ้างามก็บ่กินนี่โอ้โห เม็ดน้ำตาลพี่น้องพี่ พี่เม็ดน้ำเม็ดน้ำตาล
นี่นี่
โอ้
ขาวสุด
อันนี้ขาวเนาะ
ต้องลองครับ
นี่ละอีสานที่พาอยากเบิ่งนี่นี่ที่นี่
หวานเอาไปใส่กาแฟ
ของแท้
หอม
จากพะลำนี่
บัดเพิ่นมีเวลาเก็บอยู่ติ ของบ่ดีพี่น้องเพิ่นดีออก
อืม
เป็นด้วงเป็นแมงได้ อืม ใส่บ่ได้ครับ บล็อกหนึ่ง มันเต็งกันแตก
สี่โลห้าโล
ที่เม็ดน้ำตาล อืม น้ำตาล เขย่าเขย่า ถ้าตีไปตันพี่
หื
ถ้าตีไปตันพี่
รวมเบิดพากันเว้าเท่าไหร่เจ็ดแปดแปดร้อย
แปดร้อยตัน
ปีกายนี่ได้เจ็ดร้อยกว่าตัน
ปีนี้หมากบ่ดีเท่าปีที่แล้วบ่
ดีกว่าอยู่
บ่
น้ำหนักมัน
ทีนี้ก็ตีไปแปดร้อยกว่า แปดร้อยห้า
ปีที่แล้วเก็บแห้ง
อืม
มัวแต่ไปทำป่านู่นกัน
ตรงปลาพุ่นงาม ปลาเพียว กับปลาหน่อย นี่พวกฝรั่งมันมาสวมถุงมันบ่เขย่าออกนะ
อืม
นี่มันก็แห้งอยู่นี่มัน ไปเลือกเอา เน่าปนกันกับแมงไม้เกาะเอาแต่ปลาเน่ามันยังลามใส่กันเลยบ่
อืม
เน่ากับเหม็นลามใส่กัน
ไหล เธอ ไม่กี่ตัวครับทำให้มันโล่ง เวลาเรามาวาง
นี่ละเห็นแต่ตอนกินหลายที่เห็นเบิ้งตอนเวลาเฮ็ดงานเนี่ยที่
เออ นี่ล่ะเห็นแต่ตอนเมาได้ดิ
อืม
<laughs> เบิ่งแหน่ตอนเฮ็ดเวียก <laughs> ข้อยคือบ่เห็นหมู่เจ้าเฮ็ดงานเทื่อไทยว่าซั่น
อืม อ่านี่ไหม อืม เบิ่งแน่เวลาเฮ็ดงานจักกี่ฝุ่นกี่หยังก็ติ
อันอันนั้นน้อยครับอันกลาง
อืม
อันกลางน้อยครับ
เขาหาบกันติ
เปลี่ยน
ป้าผู้เกี่ยวกับป้าผม
ไอ้บ่ได้เฮ็ดแต่เมาว่าซั่น
อืม เห็นแต่ยามเต้นมันบ่แม่นได้หน้าฮ้านอยู่หั่น
อืม <laughs>
เบิ่งเวลาเฮ็ดเนี่ยติ จักกี่ฝุ่นจักหยัง
โอ้เหลือบ่หลายเติ
พูดน่ะ
อืม
สูงปานใดก็ได้เย่เอา
อืม นี่แหละสำหรับผู้ย้านความสูงก็ต้องได้มาเด้องานนี้เสียวบ่แน่นอนเด้
อืม
เหมือนสัมภาษณ์งานทำได้บ่ได้ได้
อืม
อืมไม่เบิด
<laughs> ได้อย่างเดียวย้านบ่ได้มา
อืม
อู้หมากบ่งามเนาะ
เออ มันนี่บ่
มันเป็นเป็นเป็นแมงมันเน่าได้ไหม
มันแห้ง เน่าฝรั่งมันบ่อั่น
อืม
เอ๊ะ
ดึงพลาสติกแล้วอันดึงออกนะ
ระวังหลุดดิ
อืม
ระวัง
นี่ก็เน่าเลยแต่ว่านี่เขาก็เอาไปอบก็งามขึ้นได้ไหม
หลุดลงไปสวมแล้ว
เออ
มันถึงน้ำถึงหยัง
ทำไม
ตัดแม่มรถ
สีสันมันก็มีขึ้นแล้วมัน
งึดกันเลย เฮ็ดก็ขี่นี่โอ้
ยัง เขาว่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวไปคอยฟังนะฝรั่งทำงานพูด
อืม
อืม ดีเบิดนะคนบ้านเขา
เน่านี่บ่นี่
อืมเน่าพี่น้อง
เน่า
ของบ่ดี
ของบ่ดีของชั่วของเน่า
อืม
ของเน่าเน่า
ยังขี่กันขึ้นมาเฮ็ดแห้งๆสิ
<laughs>
ยังนี่คือมัด
เนาะ
คุณครับคันหนึ่ง
ไม่มีแรง
ห้องตายกล้าๆใส่กัน
ปานรู้จัก
เก็บแรงไว้ไปซี่กันต่อเนี่ย
ปานรู้จักของเขานี่เว้ย คุณ บ่มีมิมบ่นี่
งามสำหรับเรื่องนี้ มัดเอาดาบขึ้นฟ้าพอดี อย่างนี้เฮ็ดยาก
เป็นช่องสร้าง
ไม่ใช่ยาก
โอ้ยปลาอื่นเขาบ่ได้กองลงสิหรอกเว้ย เขาแนบไว้แล้วมันกันนี่ใช่เว้ย
นี่เขาตัดก้านออกจนเบิด
แต่ละสูตรบ่คือกันเนาะบ่ละเว้ย
อืม
คุณครับ อุ่นตูนนี่ตีนเนาะ
มองบ่ตัด บ่ดัดยันมันหัก มัดเตะเอาแล้วตัดก้านขึ้นหา
อืม
ตีให้ตาย
ระบบการทำงาน
คือ
ตีให้ตายเหรอ
นี่คือการทำงาน อย่าเห็นแต่เวลาเมาและเด้า
อืม
หน้าห้าน
อันนี้ร้านกาแฟ
เมา เมามีโอ้เหล้าที่ที่ไปเหล้าใส่มีหรอก
อืม เราเราใส่แต่จอโปรเจคเตอร์นี่
อืม
การทำงาน
ต้นหนึ่งมีอยู่หรอครับจักสิบสิบกว่าแซงบ่คือเศร้าอยู่บ่
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบ สิบเจ็ดสิบแปดครับบ่ถึงเศร้าบ่ถึงเศร้าครับต้นหนึ่งเขาซ้ำนั่นบ้านเฮาแฮ่งหลายแฮ่งดี
อืม
จงไว้
<laughs>
ที่ได้พร้อม
บ่ตัดทิ่มเท่านั้น
มะนาวปานว่าแม่นหมักไฟ
อืม <laughs>
ของเขาเอาผลใหญ่เนาะ
อืม เขาเน้นหมากใหญ่ครับ
บ้านเฮาเน้นเน้นหมากหลาย นี่แหละผลผลิตมันก็ต่างกันมันแม่นบ่ล่ะ การขายการหยัง
นี่มันอยากลงแล้วราคามันบ้านเฮาเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม มันหลายเด้ผู้ใดก็ปลูกได้นั่นแหละนี่
อืม บ่ว่าหยังดอกว่าเนาะได้ก็ได้บ้านเฮา
พันธุ์ พันธุ์อะไรนะที่นี่เขาเรียกว่าไอ้ พันธุ์อะไร เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรว่า กลายพันธุ์บ่
อืม
ที่บ้านเราสวยเป็นพันธุ์อะไรไม่รู้
อืม ที่ขนาดบ้านเขากลายพันธุ์ยังใหญ่กว่าบ้านเฮาเนาะ
อืม
ลูกสีชมพูอ่ะ
อืม
ทับทิม เออคล้ายๆทับทิมอ่ะ ที่เรียกฟัดมีเนี่ย
แดงสยามเรีย
ไปครับพี่น้อง
ดูดิ
จึก
อืม